โอเคครับต้องขอกล่าวสวัสดีนะครับ วันนี้กลับมาพบผม LenG นะครับ มาเจอบูมเบอร์เลยนะครับ ก็วันนี้เรามาเล่นกันกับเกม Dying Light นะครับ วันนี้เราจะไปตามหาอาวุธสุดยอด เขาบอกมันเป็นอาวุธสุดยอดครับ ดาบ Excalibur ก็ไม่รู้ว่าแม่งสุดยอดยังไงนะ เพราะลำพังอาวุธที่ผมมีอยู่ก็พอตัวแล้วแหละ <laughs> ไปมันต้องว่ายน้ำไปเอาครับ เขาบอกว่าอย่างนั้นมา <laughs> ก็คือไปดูในเว็บในเน็ตมาใน YouTube วิธีเก็บ ก็หลายๆคนคงรู้แหละ มันไปเก็บที่ไหน แต่มันจะเป็นไอ้ ก้อนหินก้อนนั้นแหละ แต่เดี๋ยวเราจะต้องว่ายไปด้วย ต้องว่ายไปด้วย ใช่ ต้องว่ายไป เบื่อเบื่อว่ายน้ำโอเค บอกว่ามัน นะ มันมีว่ายเร็วขึ้นหรอวะ โอเค มันจะ ท่านี้น่าจะเร็วขึ้นนะครับ ปกติเราก็ว่ายอย่างนี้ฮะ พอเรากดชิปโอเค จริงๆผมก็เพิ่งรู้เทคนิคการว่ายเร็วขึ้นนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูว่าไอ้ดาบ Excalibur เนี่ย เป็นไง โอ้ยหมดถึงเหนื่อยเหมือนกันเนี่ย โอเคมีไหมนั่นครับอยู่ที่ศพ โอเค Excalibur ดาบที่ผมถืออยู่นี่เป็นในคาตานะนะครับ ก็เรื่องดึงครับ เขาบอกว่าให้กดค้างไว้ ที่ดูในคลิปนะมันกดค้างแล้วคอยให้ แถบสีส้มมาเห็นปะ โอเคเปิดไฟเห็นแถบสีส้มครับเนี่ยมันจะค่อยไปกดค้างไว้งั้นแหละ เต็มเมื่อไหร่ค่อยดึงเต็มเมื่อไหร่มันดึงออกเองประมาณนั้นครับ ก็ดาบ Excalibur นี่ก็โผล่มาหลายเกมแล้วนะครับ มันเป็นดาบระดับตำนานนะครับ ผู้ครอบครองคนแรกนี่น่าจะเป็น พ่อของคิงอาเธอร์นะครับ พ่อของอาเธอร์ไม่รู้เป็นใครกัน จำไม่ได้ประวัติศาสตร์เยอะต่อมาก็เป็นของอาเธอร์นะครับซึ่งเป็นหนึ่งใน13ของโลกกลมครับ ซึ่งต่อมาภายหลังก็ได้เป็นกษัตริย์นะครับประมาณนั้นโอเค อันนี้คือข้อมูลของ ตัวดาบเล่มนี้แบบคร่าวๆนะครับ ไอ้ส่วนไอ้คาตานะที่ผมถืออยู่นี่ก็เป็นแบบดาบสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เป็นดาบประจำตัวทหารญี่ปุ่น แต่ความแรงก็พอใช้ได้อะ จริงๆแต่ผมอยากรู้ว่าไอ้ Excalibur เนี่ยมันแรงขนาดไหนแต่มาลองดู ถ้ากดย้ำๆนี่มันจะหลุดใช่ไหมงั้นเรากดค้างไว้เดี๋ยวแม่งยาว นี่ก็น่าจะผ่านไปสักนาทีนึงได้แล้วมั้ง ลืมดูนาฬิกาครับโทษทีเลยไม่สามารถระบุได้ว่ากี่นาทีนะ แต่ตีไปประมาณนาทีกว่าละ นี่ผมกำลังจ้องนาฬิกาอยู่ ต้องเอาแบบเทียบกัน เฮ้ยไกลละครึ่งทางแล้วเว้ย พอครึ่งทางเสร็จมันเหมือนจะไม่ค่อยขยับเลย นี่ผมก็แบบเคยมาเอาแล้วรอบนึงอะแต่แบบไม่รู้วิธีหยิบ ดึงไม่ออกเสร็จผมก็เดินไปเอาอย่างอื่นเลยนึกว่ามันต้องทำเงื่อนไข ที่ไหนได้แม่งกดค้าง ต้องใช้แรงดึงประมาณนั้น เอาเร็ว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  อ๋อเวลาล่วงเลยมาประมาณจะเกือบ2 นาทีแล้วครับ ไม่แน่ใจนะแต่เขาประมาณการว่าประมาณ3 นาทีอ่ะ จะดึงไอ้ดาบเล่มนี้ขึ้นมากันได้ เหมือนจะไม่ขยับเลยนะน่ะขยับปะ เหมือนแม่งค้างอยู่แค่เนี้ย โอ้โหขยับหน่อยเถอะโอ้คุณ <laughs> เดี๋ยวปะเริ่มขยับแล้วขยับขยับละขยับละ คือนานมากครับ <laughs> เป็นอาวุธที่ ใช้เวลาในการเก็บนานมาก เดี๋ยวต้องดูคุณภาพของนะครับว่าเขาดีจริงหรือเปล่า ดึงออกมาดึงออกมาอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวประมาณ3 นาทีได้ เรียบร้อยสุดยอด ฮะ3เอ้าเกียร์ตกน้ำ หยิบได้หยิบนะ โอเคเก็บ Excalibur มาครับ ความแรงอยู่ที่ประมาณ300เองอะ Excalibur โอเคเมื่อเทียบกับลูกซองออก นี่คือระยะประชิดที่ผมมีอยู่ตอนนี้ Buster Sword นะครับ หรือ Buster Sword น่าจะอ่านได้2บาทไม่เข้าใจนะนี่ผมอัปเกรดนะมันเลยฟันได้700นะ อันนี้ขวานผม500คาตานะผม400แต่ Excalibur นี่ดิมันยังไงวะดาบสุดยอด คือมัน320นะครับ damage มันนะเห็นไหม ในคาตานะ400นี่ไล่มาเลย500แล้วก็ Buster น่าจะอ่านว่า Buster Buster หรือ Buster ไม่รู้นะ700เขาบอกคอยศพไหมครับจะมีของให้เก็บชีวิตแล้วก็ลงน้ำอีกแล้วโอ้ยขยันลงกันจัง พันแผลก่อนเดี๋ยวผมห่างๆก่อนเขาบอกโดนไฟเผาอาจตายได้ เฮ้ยโอเคเดี๋ยวมาชนนี่ครับ Excalibur ดาบสีทอง แล้วมันต้องมี option เสริมโอ้โหไฟ มีหน้าเขาบอกโดนไฟเผาตายได้ แม่งลุกขนาดนี้เลย นี่มันเป็นแวมไพร์หรือไงไอ้ศพนี่ <laughs> จะได้เป็น บูปินของ Excalibur คืออะไรอ่ะเป็นแปลนของ Excalibur เอาไว้ทำอะไรอ่ะสงสัยอะไรดูหน่อยดิ ก็คือเหมือนจะอัปเกรด Excalibur ได้นะครับต้องไปซื้อนี่นะครับแทนคลาสแล้วเราจะได้ Excalibur 2.3.1 มา แล้วมันคือมันสร้าง Excalibur ได้ด้วยใช่ไหม ตามความเข้าใจเนี่ย ไม่รู้อะไรเดี๋ยวไป ลองสร้างดูกัน ไกลไปไปไม่ได้ เว้ยว่ายกันยาวๆ ว่ายไปว่ายกลับงานนี้ครับ เฮ้ย ฟรีสไตล์ไหมพี่แม่งเฮ้ยว่ายทางนี้เมื่อไหร่จะถึงฟรีสไตล์ลูก ฟรีสไตล์ฟรีสไตล์แล้วนั่นแหละ ดำลงไม่ได้ต้องว่ายบนผิวน้ำฟรีสไตล์ มันเป็นเกมที่แบบว่า ว่ายน้ำได้ไกลมาก <laughs> โอเคจะถึงแล้วนิดเดียว เดี๋ยวเราจะต้องกลับไปที่ tower เดี๋ยวขออนุญาต เอานี่ออก ไอ้ล็อกสีส้มน่าอยู่ tower อยู่นะครับ ต้องไปหาคนขายของ ต้นอะไรเลยเก็บมาก่อน แล้วมันมีอีกอันหนึ่งนะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ machete แบบอะไรแบบพิเศษ ที่มันต้องสร้างขึ้นมาเองครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เก็บคลิปหน้ากัน Excalibur มาแล้ววันโอ๊ะเชงเชะ ตายฮะเหลือตัวหนึ่งเดี๋ยวลบมันก่อนนะมันไม่รู้ผมมา มันยังงงอยู่ครับว่าเกิดอะไรขึ้น แม่งหนี พอเห็นเพื่อนเป็นศพแม่งหนีเลยโอเคเก็บอันนี้ไปขาย ไปทีไหมวะ hard ด้วยนะครับได้อะไรวะ ได้แรงกว่า320นี่ Excalibur แม่งเน่าเลยนะครับ โอ้ย แม่ง hard จริงๆก็แต่คลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะครับ เก็บ Excalibur ไอ Excalibur แล้วก็ทำลูกบินของ Excalibur คืออะไรอย่างเดียวเป็นตัวดาบเล่มหนึ่งหรือไง คลิปมันทางไหนวะ ทางนี้โอเค บิน Excalibur คืออะไรได้ไม้พายครับแม่งตีได้ตั้ง328แรงมาหน่อยนึง <laughs> โอเคมีดาบในตำนานได้ไหมเนี่ย เอาเมื่อเทียบค่าดูแล้วแม่งแบบ ของเล่นเด็ก เรามาทดสอบกันนะครับ โอ้โหโอ้โห นี่มันแรงจริงขนาดนี้เหรอ แต่ทำไมดาบมันบินแล้วอ่ะ ฟันเมื่อกี่ทีเองนะ โอ้ยความแรงมันผิดคาดว่ะ เหมือนจะไม่แรงแต่แรงเหมือนกันนะเนี่ย คือผมคิดว่ามันไม่แรงอ่ะแต่แม่งแรงมาก อันนี้เป็นบัตเตอร์นะครับมีขวานคาตานะ แต่เหมือนดาบมันไม่พังอ่ะ <laughs> ความรู้สึกคือมันไม่มีค่าการพังนะครับแต่ดาบแม่งบิน งงเลยงงสิครับไม่ต้องงงหรอกครับผมก็งง <laughs> พูดเองงงเองเลยออกไปว่าไม่ได้ หนีแล้วนะ ตีมากไม่เอาเสี่ยงแต่แม่งหักแม่งไม่มีค่าวัดแล้วเดี๋ยวอยู่ดีแม่งหักนี่ ใบแดกเลย <laughs> พูดเลยไม่ออก นี่ ปีดไม่ขึ้นปะโถ โอเคเรามาถึง tower ละ ไปหาเบคเคนรายงานสถานการณ์ไม่ใช่ครับ หลังจากที่เราไปเขตเมืองเก่าแล้วนี่เบคเคนนี่แม่งไร้ค่าเลยครับไม่ต้องไปคุย
What do you get from a zombie during
โอเคที่มันมีคนขายของอยู่ที่นี่ ใช่ใช่ เนี่ย โอเคเพื่อนฉันอยากได้นี่ มีขายอันเดียว เจริญละ ขายอันเดียวครับ Excalibur มันพังอยู่แล้วครับ คือมันฟันทีเดียวมันพังเลย <laughs> แต่มันต้องซ่อมก่อนใช่ไหมมันถึงจะแรงมาก มันน่าจะเป็นเช่นนั้นครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปเขตเมืองเก่าแล้วกัน ไปหาร้านค้าที่มีของขายเยอะๆหน่อย ที่นี้แม่งขายให้เราได้ชิ้นเดียวเราขาดกี่ชิ้นวะ น่าจะ2ชิ้นนะครับ ที่ต้องใช้ในการสร้างบลูพิน อย่าบอกนะถ้ามันพังก็ต้อง อ๋อนี่คือมันพังอยู่ใช่ไหมที่เราเก็บมาเนี่ย เป็น Excalibur ที่พังนะมันเลยตีได้แค่320แต่ก็ถือว่าแรงนะ ใช้อีกขาดอีก3อัน
Need some new gear?
เจริญละ ไหนเพื่อน มีของที่ต้องการไหม โอ้เยี่ยมนายมีอันหนึ่ง เดี๋ยวผมจะซื้อของที่มันมีขายนะ ไอ้นี่อะไรวะ เอา400กว่า แม่งแรง Excalibur นักปัจจุบันอีก <laughs> ทีนี้เดี๋ยวผมต้องไป หาจุดขายของต่อไปนะครับ ก็ซื้ออุปกรณ์มาคราฟ ซึ่งจริงก็หาได้นะครับ แต่ไม่รู้หาที่ไหน แค่นี้ตกก็เจ็บอีก ดีจริงๆเดี๋ยวผมหาร้านค้าก่อน มันหาไม่ยากเกมนี้ ยิ่งกลางค่ำกลางคืนนี่หาง่ายเลยนะเนี่ย ฟังผมบ่นหน่อยนะ <laughs> ร้านค้าอยู่ไหนวะ ไอ้มหาลัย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  โถ ไปแถวนี้แล้วกัน แถวนี้แม่งก็ไม่มีตรงนี้นะครับ ไม่ไกลมากเอาบ้านนี้กัน ไปตามบ้านนะครับแม่งจะเจอ พวกไอ้คนขายของ กระโดดนี่ ได้ EXP เล็กน้อย อุปกรณ์ตัวนี้ช่วยได้เยอะนะครับสไปเดอร์แมน เดี๋ยวผมลองนี่เลยเอ้ย ว่าแล้วไปโอ้โห นี่นอกรอบพิเศษเก็บ Excalibur ครับแม่งก็ตายอีกแล้ว จึงมันเป็นเอกลักษณ์ของผมไปเลยนะครับเนี่ยการวิ่งแล้ว ตายหาโอเคครับมาจังหวะ สงสัยต้องตายบ่อย ขาดอีกสอง ไม่งัดไม่มีเวลางัด ออกไหนวะ เดี๋ยวนะ โอเคออกนี้ มันก็คือที่ที่เรามาใช่ไหมตรงนี้โอเค เดี๋ยวเรา ไปหลังต่อไป โอ้เกือบล่วงไอ้ห่าเอ้ยลงไม่ดีเลยเมื่อกี้เกือบ เป็นศพครับเฮ้ย สับให้เละสับให้เละ ปุ๊บเบรกก่อนเบรก สลิง โอเคเยี่ยม วิชาตัวเบาเราสุดยอดมาก สักพักแม่งกระโดดลงไปตาย อีกรอบหนึ่งนี่ฮาเลย มีฮาผมเชื่อผมได้ บ้านนะมีบ้านอยู่แถวนี้ เดินเข้าทางไหนวะเนี่ยทางนี้แน่เลยโอ้โหแม่งก็เอาแค่นี้ แถวนี้เป็นบ้านนะครับ โอเค ฮัลโหลมีใครขายของไหม ไม่มีคนขายของนะครับ แต่เป็นจุดที่แปลกนะครับมันเหมือนมีภารกิจ mission เลย โอเคมันไม่มีคนขายของว่ะ โอเคงั้นลองนอนดู ตื่นมาน่าจะมีคนขายครับ มีใครขายอะไรไหม ก็ยังไม่มี โอเค อ่ะจะออก ข้างล่างก็ซอมบี้เต็มเลยผมจะไปซื้อของจากใครวะเนี่ย จริงๆในบ้านต้องมีคนขายของนะครับมันไม่มีอ่ะใน safe zone แล้ว แปลกจริงๆ โอเค โอ้โห Excalibur เอา Excalibur มาตีทำมะเขือเลย เดี๋ยวของพังหนีก่อน หวานสับหวานเฉาะ ไอ้นั่นเหมือนจะเป็น safe zone เหมือนกันนะ ไม่มีไอ้ตัวโมเลกุลอะไรนะ กระโดดมา โอ้โห โอ้โหมึงจะเก่งไปไหนวะ หรือผมโง่โง่เองวะเนี่ย ไปสองสามดอกเลย โอเค เยี่ยม ร้านขายของพวกไง อยากได้อยากได้อยากได้นี่ โอเคเดี๋ยวผมขอลองเช็คก่อนนะครบยังวะหรือขาดหนึ่งวะ มัน craft ยากจริงๆเลยนะโอ้ได้ครบแล้วครับลอง craft ดูเลยมันคืออะไรเอ่ย มันก็คือ Excalibur อ๋อมัน craft ได้อีกเรื่อยๆเลยครับเจ๋งอ่ะ ทีนี้เสร็จ Excalibur เราก็ยังซ่อมไม่ได้ มึงครับ Excalibur มาเพื่อนี่ Excalibur ธรรมดา นี่คือมันยังไงฟะ <laughs> คือมันโจมตีแค่300เหมือนกันนะครับ โอเค เราจะเป็นโซโล่ครับพกดาบ3เล่ม โอเค นี่ก็คือ Excalibur นะครับ เป็นอีกเล่มหนึ่ง ใช่ปะ กด X กด X กด G กด X กด G กดที่อะไรทิ้งไว้เนี่ย กด X อ่ะ X ครับทิ้ง มันคือ Excalibur แบบ ปกติเหรอ ก็คือแบบปกตินะครับ อันนี้ก็แบบ สีทองนะแต่แม่งซ่อมไม่ได้ละ ก็สรุปแล้วคือเราได้มาแล้วครับ Excalibur นะครับทั้งสองแบบนะแบบธรรมดากับแบบสีทอง พลังโจมตีมันก็อยู่แค่300นี่แหละแล้วใครแม่งบอกเป็นอาวุธสุดยอด อาวุธปกติตีแรงกว่าอีกนะเว้ยโธ่ ไปไหนแล้วจะฟันหนีหายอีกโอ้โหพวกนี้เซ็งเลยครับ โอเคครับก็ยังไงก็นะ เดี๋ยวจบคลิปไว้แค่นี้กันมันสั้นพอละเพราะมันเอาแค่ของชิ้นเดียวเสกติด โอเคเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าครับ ไปใครฟันใครฟันใครเฉาะเรา กำลังจะจากลา โอเคไปแล้วครับ ลงพี่ลงพี่ลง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 ดีๆลงดีๆ เชนลงดีๆ ก็โอเคมาติดตารางอยู่ตรงนี้นะครับแล้วขอจากกันแค่นี้แล้วกันฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับคลิปการเก็บดาบ Excalibur แล้วก็ craft Excalibur นะครับก็เดี๋ยวไว้เจอโอกาสหน้าจะไปหาอาวุธอะไรหรืออะไรกันกับนอกเรื่องใน Dying Light อีกเดี๋ยวเจอกันครับ อย่าลืมติดตามชม Dying Light นอกเรื่องนะครับและก็อย่าลืมติดตาม Dying Light ภาคหลักนะครับโอเคที่เป็นในเรื่องหลัก โอเคก็ไปครับสวัสดีครับไม่มีอะไรพูดละบ๊ายบายครับ